ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ทำบ้านชั้น 2 เป็นคานเหล็กวางพื้นสำเร็จรูปแล้วเทพื้นคอนกรีตเหมาะไหมครับหรือต้องเป็นคานคอนกรีต คานเหล็กหรือคานคอนกรีตเนี่ยความหมายมันคือโครงสร้างคืออย่างนี้ต้องจากได้ทั้งคู่แล้วจะเป็นคานเหล็กหรือคานคอนกรีตดีเนี่ยมันอยู่ที่งี้ครับยังไงก็ต้องออกแบบให้มันรับกำลังได้นะไม่ว่าจะใช้อะไรนะจะเป็นคานเหล็กคานคอนกรีตคานไม้คานอลูมิเนียมอะไรเนี่ยถามว่าใช้ได้หมดไหมใช้ได้มันต้องถูกออกแบบมาว่าถ้าเป็นคอนกรีตก็ต้องหน้าตาแบบนี้ใส่เหล็กเท่านี้ถ้าเป็นเหล็กก็ต้องเป็นเหล็ก I-beam size เท่านี้นึกออกไหมฮะมันต้องถูกคำนวณมาก่อนอ่ะสมมุติว่าคำนวณแล้วรับได้ทั้งหมดมีทางให้เลือก3อย่าง4อย่างเลยอ่ะมีไม้มีคอนกรีตไม้เหล็กทั้ง3อย่างนี้คือรับได้หมดแต่ทีนี้ความเหมาะสมคืออะไร ถ้าเป็นปกติเนี่ยปกติแบบหนึ่งคือสร้างแบบปกติเลยเราจะเห็นว่าทำไมถึงเป็นคอนกรีตคอนกรีตเสริมเหล็กถูกที่สุดนะครับลุงช่างย้ำเสมอในราคาค่าก่อสร้างของโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กถูกที่สุด ถูกที่สุดนะครับเป็นวัสดุที่ถูกที่สุดโอเคแต่มันมีเรื่องของการใช้เวลาเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราพูดกันนะต้องรอเข้าแบบ นะกว่าจะเทกว่าจะผูกเหล็กกว่าจะเข้าแบบกว่าจะถอดแบบมันจะเสียเรื่องเวลานะครับกับความเทอะทะนะความเทอะทะคือเทียบกันแล้วอ่ะคานคอนกรีตที่จะรับน้ำหนักระดับนี้กลับมาเปลี่ยนเป็นคานเหล็กคานเหล็กมันอาจจะดู slim กว่าดูเพียวกว่าเพราะว่ากำลังของเหล็กมันสูงกว่านะครับโดยเนื้อเองนะครับแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียอย่างอื่นนะอย่าลืมนะเหล็กอ่ะ โอเคก็คือถ้าไม่ต้องการ เสียเวลานะครับมีข้อจำกัดเรื่องเวลาแน่นอนใช้คานเหล็กดีกว่า ใช้โครงสร้างเหล็กดีกว่าอันที่สองในกรณีที่พื้นที่ของเราเนี่ยมันจำกัดเช่นในกรุงเทพที่แคบๆลองนึกภาพนะเอาหินไปกองเอาทรายไปกองเอาโม่ไปกองหรือแม้ถ้าจะบอกว่าสั่งผมสั่ง ready mix มาเนี่ยก็ยุ่งยาก การเทคอนกรีตแต่ละทีก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับบางครั้งเนี่ยโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กอ่ะจึงเหมาะสมเพราะอะไรรู้ไหมเหล็กอ่ะคุณทำแบบเสร็จนะคุณสามารถจะไปทำที่โรงงานอ่ะเป็นชิ้นๆเจาะรูอะไรเรียบร้อยเลยเหมือนทำเลโก้เลยคือคุณไปทำทุกอย่างอ่ะที่โรงงานลองประกอบที่โรงงานเสร็จแล้วก็แกะแล้วก็ใส่หมายเลขไง นี่หมายเลข1นะเสาตรงนี้อยู่ต้องเอาหมายเลข1มาตั้งนะเอาหัวทางนี้ลงนะอันนี้ขึ้นนะใส่น็อต4ตัวสมมุตินะครับใส่น็อต4ตัวอย่างนี้ปุ๊บตั้ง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 เสร็จแล้วก็ย้ายคานมาคานสำหรับพื้นชั้นต่อไปก็จะมีหมายเลขกำกับนะ 2-1A 2-1B อันนี้ทางหัวอันนี้ทางท้าย mark ตรงกัน mark ตรงกันเอามาไว้ตรงนี้เหมือนเล่นของเล่นเลยอ่ะเหมือนเล่นของเล่นเลยเพราะฉะนั้นมันใช้พื้นที่น้อยนะครับประกอบเสร็จใช้งานได้เลยถูกไหมคุณเอาเสาเหล็กมาตั้งจะเชื่อมหรือจะโบ๊ะก็ได้ประกอบเสร็จปัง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 คุณรับน้ำหนักได้เลยเหล็กอ่ะเหล็กมันรับน้ำหนักได้เลยมันเร็ว ถูกไหมครับมันเร็วเพราะฉะนั้นโอ้คุณวางคานเสร็จปุ๊บสั่งพื้นสำเร็จมาอย่างที่คำถามเนี่ยสั่งพื้นสำเร็จมาเร็วไม่ต้องตั้งไม้แบบรับพื้นด้วยเห็นไหมสั่งพื้นสำเร็จอ่ะจะเป็น hollow core จะเป็นพื้น plank อะไรก็คือคุณไม่ต้องมาตั้งไม้แบบไม่มีงานไม้แบบเลย วางพื้นเสร็จผูกเหล็กตะแกรงนิดเดียววันรุ่งขึ้นคุณเทคอนกรีตทับหน้าไปต่อชั้นถัดไปได้เลย นี่คือข้อดีแต่คอสสูงกว่าเอาเฉพาะโครงสร้างนะครับมันประมาณสัก 20% จับตัวเลขนี้ไว้กันประมาณ 20% นะครับแต่ที่ลุงช่างเคยบอกนะมันก็จะมีข้อของมันว่า เวลาก่อผนังเข้ามาเก็บงานเหล็กอ่ะมันจะค่อนข้างยากที่ จะเนียนมันไม่เหมือนเสาปูนกับผนังปูนมาแล้วฉาบกลืนมาอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเป็นเรื่องหนึ่งเพราะนั้น ถ้าจะออกแบบโครงสร้างเหล็กก็ควรจะออกแบบเนี่ยต้นสถาปนิกก็ควรจะรู้ว่าจะใช้โครงสร้างเหล็กจะโชว์หรือไม่โชว์จะซ่อนในวิธีไหนก็จะได้ออกแบบมาตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างเหล็กจะเหมาะกับการโชว์โครงสร้างมากมันไม่เปลืองไม่ต้องไปก่อหุ้ม เนี่ยครับผนังก็อาจจะเป็นกระจกอย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับผนังเบาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมาะมากมันไม่ค่อย work กับผนังก่ออิฐที่เข้าไปชนนะมันมักจะพอเหล็กขยับตัวผนังก่ออิฐมักจะมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นสถาปนิกจะรู้ว่าถ้าใช้โครงสร้างเหล็กก็จะไปใช้เลี่ยงพวกใช้เป็น glazing ระแนงไม้อะไรพวกเนี้ยมันก็จะที่จะไม่มีผลนะแต่ถ้าใช้ผนังก่ออิฐต้องระวังนิดหนึ่งนะครับมีเขาเรียกว่าต้องมีรายละเอียดดีๆเลยตัวนี้นะครับ มา พาดห่วงจุ้ยเนี่ยปลูกบ้านขวางตะวันเป็นยังไงครับเอางี้นะถ้าถามลุงช่างนะ เราเลือกไม่ได้หรอกเราเป็นมีที่มาแปลงหนึ่งอ่ะ คือเราซื้อที่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราโอเคถ้าเราไปมีโอกาสเลือกว่าที่แปลงหนึ่งหันเหนือถนนไปทางนี้ถ้าสร้างบ้านแล้วมันจะหันทางนี้อย่างที่เราอยากได้ แปลงที่สองไม่ได้มันหันทางนี้ ถ้าเราเลือกได้แบบนั้นก็โอเคก็คือเราเลือกแต่ต้นว่าถ้าไปซื้อแปลงนี้นะบ้านเราก็ตั้งนี้หน้าบ้านอยู่นี่หันนี่จะดูตามฮวงจุ้ยของสำนักไหนอะไรก็ว่าได้ คือเราเลือกได้แต่บางครั้งอ่ะบางครั้งเราได้ที่มาสมมุติเราได้ที่มาหรือเรามีข้อจำกัดที่มันมาเรียบร้อยแล้วถนนก็อยู่ตรงเนี้ยเราเปลี่ยนถนนไม่ได้ ยังไงทำสร้างบ้านแล้วที่ก็แคบ60 วา 50 วาไม่ได้มีที่เป็นไร่ที่แบบว่าเอ้ยฉันไม่สนฉันอยู่ในที่1ไร่ฉันจะหมุนบ้านไปหันไปทางไหนก็ได้เรื่องของฉันส่วนใหญ่ก็คือเรามีที่จำกัดถูกไหมครับแล้วเราก็สร้างเต็มพื้นที่ บ้านมันก็ต้องหันออกมาทางหน้าบ้านทางถนนอยู่ดี ถูกไหมครับเพราะความจำกัดไงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คำตอบของช่างคือบางทีเราเลือกไม่ได้ครับแต่เราเลือกได้ว่าถ้าตะวันมันมาอย่างนี้ นะครับด้านนี้ร้อนด้านนี้เราจะออกแบบให้ด้านนี้เป็นห้องอะไรเป็นอะไรเป็นวัสดุอะไร มีกันสาดมาช่วยไหมไอ้มีหักมุมอย่างนี้เพื่อจะบังแสงแดดไอ้นี่ต่างหากที่เราทำได้ถูกไหมครับไอ้ที่ต่างหากที่เราทำได้การออกแบบเนี่ยทำได้ช่วยได้หมดเลยนะครับเฮ้ยตั้งเอาต้นไม้ตรงนี้บัง แสงกระทบน้อยลงนะครับเฮ้ยไอ้นี่บ่ายเนี่ยกิจกรรมบ่ายเนี่ยตรงนี้เยอะห้องนี้เยอะเราก็ไปออกแบบมาให้ห้องเนี้ยมาอยู่ตรงนี้เพราะบ่ายจะโดนแดดตลอดเลยแล้วก็ออกแบบเป็นผนังทึบ เป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องการช่องเปิด แล้วก็เอากิจกรรมที่ต้องการช่องเปิดไปอยู่ด้านที่ไม่โดนแดดโดยตรงประมาณนี้ต่างหากเป็นหลักการออกแบบนะครับเพราะนั้น ที่เนี่ย ถ้าเลือกได้มันก็โอเคสบายตั้งแต่ต้นถูกไหมครับโอ้อยากได้หันตะวันออกหันตะวันออกหันเหนือหันใต้ได้หมดหรือถ้ามีที่ใหญ่โตหมายถึงว่าโอ้ที่ฉันเป็น10ไร่ คุณปลูกบ้านอยู่ในนั้นคุณจะหมุนบ้านยังไงก็ได้มันก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าไม่ได้การออกแบบมันก็ช่วยได้นะครับ ถึงออกแบบไปแล้วสร้างไปแล้วก็เอาเท่าที่ทำได้เช่นวิธีไปบังแดดทำกันสาดเพิ่มขึ้นไหมติดฟิล์มที่กระจกไหมที่ลุงช่างเคยพูดไปเยอะๆหลายๆข้อเอามาประยุกต์ใช้ครับอย่าไปซีเรียสกับมันบางอย่างที่มันมากับตัวแล้วได้มาแล้ว มันก็ต้องมีความสุขกับมันดูแลมันนะครับ อย่าไปซีเรียสมากนะครับเรื่องแบบนี้